สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกะโป๋ Channel นะครับช่องที่มีเนื้อหาสาระสะท้อนวิถีชาวบ้านเนาะพี่น้อง ครับวันนี้สิพาพี่น้องนะครับมา ตามหาต้นไม้ หายากอีกต้นหนึ่งนะครับตึง ต้นไม้ชนิดนี้นะครับที่บ่ได้เกิดอยู่ทั่วไป บ่ได้เกิดอยู่พื้นที่ทั่วไปนะพี่น้องเนาะ สิเป็นต้นอีหยังนั่นนะครับตามไปเบิ่งเลยพี่น้อง ต้นที่ว่านี่นะครับก็คือเป็นต้นสมุนไพรนะพี่น้อง ครับเป็นต้นสมุนไพร มีชื่อว่า ต้น ปลาไหลเผือกนะครับ นี่ครับลักษณะต้นปลาไหลเผือกพี่น้อง บางถิ่นก็เอิ้นต้น ตึงบาดาลนะครับ ต้นเอียนดอน หยิกบ่อทอง และอีกหลายๆชื่อนะครับตามตามถิ่น แล้วแต่ท้องถิ่นเพิ่นสิเอิ้นนะครับแต่ว่า เป็นที่รู้กันก็คือต้นต้นปลาไหลเผือกเนาะพี่น้องเนาะ ต้นปลาไหลเผือกมีลักษณะเป็น คล้ายๆนะครับคล้ายๆคล้ายๆใบขี้เหล็ก นะครับขึ้นเป็นสั้นเป็นสั้นทั้งสี่ละพี่น้อง ขยายพันธุ์โดยการใส่เมล็ดนะครับมื้อนี้ บ่าวกะโป๋ว่าที่ นำเอาต้น ต้นของปลาไหลเผือกนี่นะครับไปไปขยายพันธุ์โดยการ โดยการชำไว้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าเพราะว่าอยู่ บ้าน บ่าวกะโป๋นี่สิบ่ใครมีต้นไม้ประเภทนี้นะครับ เดินทางออกจากบ้านมาประมาณสี่สิบกิโลนะครับเพื่อที่นำมาอ่าเพื่อที่มานำเอา ต้นไม้ชนิดนี้นะครับไปไปปลูกยั่ง ยั่งบ้านของบ่าวกะโป๋เองนะพี่น้องเนาะ นะครับ ตามกันไปเรื่อยๆครับผม เท่าที่สำรวจเนาะพี่น้องเนาะ โคกนี่รู้สึกว่าที่มีต้นไม้ ต้นปลาไหลเผือกหลายอยู่ นี่ครับนี่ก็แมนครับพี่น้องครับ ครับนี่ก็แมน ครับ อันนี้อีกก็แมนพี่น้อง เป็นป่าเลยพี่น้อง ครับหลาย ข้างในก็แมนครับ นี่ครับ ห้อยไฟใหม่เพิ่น นะครับ ต้นไม้ชนิดนี้นะพี่น้องที่เจริญเติบโตได้ดี ในสภาพ ดินที่เป็นดินทรายนะครับ ดินทราย เขาสิสามารถยั่ง รากลงได้ลึกมากนะครับ บางต้นที่มี ที่มีอายุจักหน่อยนะครับ บางต้นที่มีอายุจักหน่อยเนี่ยหากของเขาที่ลงไปถึงสองเมตรพี่น้อง หากลึก สัมพ่อเพิ่นมีฉายาว่าอีกชื่อหนึ่งว่า ต้นพญารากเดียว นะครับ ที่มีรากเดียวที่บ่มีรากฝอยนะครับที่ ขึงลงไป ลงไปในดินลึกนะครับ สัมพ่อ เพิ่นเอิ้นกันอีกชื่อหนึ่งว่าตึงบาดาลนะครับลงไปฮอดบาดาลคือว่านั่น นะครับ บ่าวกะโป๋ก็เลยว่าสิ สิหักเอา เฉพาะลำต้นของเพิ่นเนาะครับ เพื่อสิไปช่ำ กลับไปช่ำบ้านกะโป๋เองนะครับ ตามกันไปพี่น้อง ครับผมหลังจากที่ตัดมาแล้วนะครับหลังจากที่ บ่าวกะโป๋ได้ ได้ได้ตัดเอาต้นลำต้นของ ของปลาไหลเผือกมาแล้วนะครับก็สิ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ เพื่อสิ แซนยาเร่งรากนะครับก็คือเอาแซ น้ำของเครื่องดื่มชูกำลังนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งใบชัดๆอีกที่หนึ่งนะครับของต้นปลาไหลเผือกพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับใบของเราครับ ใบเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องไปพ้ออยู่ตามโคกตามดง ต่างๆให้สังเกตใบนะครับใบที่เป็นคล้ายๆใบขี้เหล็กนะครับแต่ว่าหน้าใบนี่ ด้านบนของใบสิ มั่นนะครับพี่น้องครับ ข้างล่างก็สาก เป็นสากๆนิดน้อยพี่น้องนี่แบบนี้ครับ มียอด ยอดเป็นสีแดง นะครับยอดสีแดงพี่น้อง ครับ ครับผม ครับหลังจากที่ ได้กิ่งของต้นปลาไหลเผือกมาแล้วนะพี่น้อง ก็ตัดเป็นท่อนครับผมตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน นะครับ ตัดเป็นท่อนแล้วก็ หาภาชนะนะครับสำหรับที่สิใส่ สารเร่งรากแบบง่ายๆแบบหาได้ง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเครื่องดื่มชูกำลังนะครับเอาเครื่องดื่มดื่มชูกำลังผสมน้ำนิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอา ลำต้นหรือกิ่งนะครับที่เฮาตัดเป็นท่อนแล้ว แช่ลงไปในน้ำเลยพี่น้อง ครับ แช่เลย นะครับ เป็นต้นไม้หายากพี่น้องบ่าวกะโป๋แล้วก็เลยต้อง มาปักชำ ไว้นะครับ สำหรับ นำไปปลูกนำไปเพาะพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้นะครับ บางคนว่าโอ้ยบ่อึดบ่อยากตามโน่นตามโคกไปเก็บเห็ดก็พอหลายๆนะ เพิ่นว่า นะครับก็ให้หลายไว้อนุรักษ์ไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นต้นไม้หายากครับผม แค่ไว้แค่ในน้ำยาเร่งรากไว้ นะครับการ กินยาสมุนไพรนะครับพี่น้องครับ ให้ปรึกษา หมอยาประจำบ้าน นะครับเด้อ ว่าเฮากินขนาดส่ำใดจังสิได้ผลส่ำใดนะครับเพราะว่าการกินยาสมุนไพร ถ้าเฮากิน ต่อเนื่องนะครับโดยบ่มีการหยุด อ่าสิมีการสิมีส่งสิมีผลกระทบก็คือส่งผลต่อไต นะครับพี่น้อง การกินยาสมุนไพรต้อง ต้องไปปรึกษาผู้เพิ่นเป็นหมอยาอ่าผู้เป็นเป็นหมอยาตำรับโบราณเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็แช่ไว้ประมาณ สามสิบนาทีขึ้นไปเนาะพี่น้อง สามสิบนาทีหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับก็จังค่อย เอา ลงมาเสียบ บนถุงเพาะ นะครับ ครับพี่น้องครับก็ หลังจากที่ แช่น้ำยาเร่งรากแล้ว ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้อง ก็ นำมาใส่ แก้วพลาสติกนะครับแก้วช่ำสำหรับตีช่ำแล้วก็ ปล่อยถิ่มไว้ประมาณสามอาทิตย์เด้อพี่น้อง ให้สังเกตเบิ่งถ้าน้ำถ้า ในกระป๋องความชื้นน้อยก็ให้เติมลงไปนิดนึงแต่อย่าให้เติมหลายเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเตียดให้ เน่านะครับที่ให้โคนเพิ่นเน่านะครับให้สังเกต นะครับพี่น้องครับ ประมาณสามอาทิตย์ก็สิมี เอ่อมีตุ่มมีตา แตกหนอออกมานะครับ ให้ยาวเติบพี่น้องจังค่อยเอา ลงดินจังค่อยเอาลงเอ่อลงขุมปลูกนะครับพี่น้องครับ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นะครับค่า ครับ เพราะว่าบ่าวกะโป๋ ได้ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้อง เอาแช่น้ำยา เร่งราก หรือ น้ำน้ำเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เอาไปแช่ไว้สามสิบนาทีเอามาเหน็บไว้ เรางอกขึ้นมาเป็นพี่น้อง นะครับงอกขึ้นมา จักหน่อยก็แตกเป็นใบแล้วก็จังค่อยเอาไปลงปลูกเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ วัสดุง่ายๆ ที่หาได้ตาม ตามข้างทาง <laughs> กระป๋องพลาสติกที่ นี่ครับพี่น้องครับรากปลาไหลเผือกครับพี่น้อง รากปลาไหลเผือกนะครับ เป็นยาสมุนไพรเด้อพี่น้องเด้อเป็นยาสมุนไพรยาเจริญอาหาร ต่อต้านเซลล์มะเร็งพนะเพิ่นว่า ป้องกันไข้มาลาเรีย ที่สำคัญนะพี่น้องกระตุ้นและเพิ่มสมรรถภาพทางเพศพนะอันหลังนี่เป็นหูคืออยู่นะพี่น้องเนาะ ครับถ้า ชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวกะโป๋ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ